โอ้ไก่หนุ่มๆเยอะเลยเนี่ย ไก่สวยๆหนุ่มๆเยอะเลยเป็นรุ่นกระทงนะเนี่ย ประมาณ 3-4 เดือน 4 เดือน 4 เดือนกว่า นี่ครับ อันนี้ประมาณ2 เดือน2 เดือนกว่าๆนะ3 เดือน ไก่รุ่นกระทงกำลังโต กำลังสวยเลย โอ้เยอะเลย โอ้ นี่ครับ ไก่พื้นบ้านนะครับไก่พื้นบ้าน ไก่เยอะมากเลย ตัวนั้นพ่อไก่นะเป็นพ่อไก่ เป็นพ่อไก่พ่อพันธุ์นะตัวนี้พ่อพันธุ์ สีเทาออกเทาๆนะ ลูกได้ลูกมาก็เป็นสีเทาๆอย่างนี้นะครับ เป็นพ่อสีเทา อ๋อ ข้างในก็ยังมีเยอะแหละข้างในมีหลายตัวเหมือนกัน ไก่รุ่นกระทงกำลังกับไข่กำลังโต 3-4 เดือนครับ 3-4 เดือน